จ้าทุกคนมือนี้แม่แก้วจ้าแม่แก้วสิมาผัดปลาดุกนะจ้าผัดปลาดุกทอดกรอบนะจ้าใ,ใส่มะเขือเปาะผัดปลาดุกพริกแกงใส่มะเขือเปาะนี่มะเขือนะจ้าเนาะมะเขือแม่หั่นไปแล้วนะจ้าหั่นแบบเป็นแบนแน่นะจ้าเพะเพระมันสีหั่นคือเขาแกงกะทินะจ้าเนาะผัดใส่ปลาดุกทอดกรอบนี่จ้านี่จ้าหั่นแบบนี้เนาะแล้วก็มีไอ กระชายกระชายฝ่อซอยกระชายซอยแล้วก็มีพริกก็จะมีพริกขีห้หนูหั่นหั่นยาวนี่กันหั่นซอยแล้วก็อันนี้พริกแกงจะ้ะผัดพริกแกงนี่ปลาดุกทอดแล้วนะคะไม่ให้กรอบเกินไปนะคะกรอบพอดีทอดพอดีอันนี้อันนี้โหระพาอันนี้ก็น้ำตาลทราย ครบแจะจนะ้ะเนาะมีปลาทอดกรอบแล้วก็มีมะเขือเปราะหัน่นแล้วก็มีพริกมีพริกซอยแล้วก็มีกระชายแล้วก็พริกแกงจ้าเรามาเริ่มกันเลยนะคะมาดูกันเลยเป,เปิดเปิดแก๊สปึ๊บเปิดแก๊สกลางๆนะจ๊ะเนาะไฟกลางๆนะแล้วก็เอาละมันใส อยอดน้ำมันใส่ก่อน,น,นจ้าน้ำมันไปพอประมาณนะจ๊ะแล้วเขาก็เอาพริกแกงพริกแกงนี่ลงมาผัดผัดพริกแกงก่อนนะจ้นะเนาะผัดพริกแกงก่อนให้กระทะห้อนก่อนเนะจ้นะเนาะตากอนจนะังเนาะ ะทางฮอรแล้วนะจ้ากระปิกแกงลงจ้าแกงลงเกี่ยพริกกันนะจ้าผัดก,กันผัดพริกให้ขึ้นมันนะจ้าออกมันออกเอ่อแดๆงๆให้ขึ้นมันกนผัดพริกให้เหลืองให้เหลืองให้หอมก่อนจ้าพริกแกง ทอดตอดอผัดปลาดุกใส่มะเขือะะปลาดุกนี้ผัดได้ทุกอย่างนะคะผัดได้ล้าแดดผัดปลาดุกรอบตาหักนะคะอันนี้แม่ผัดแม่ผัดใส่มะเขือปอกไดาทำขายนะคะนี่ตำมี่กระพาะนะจน๊ะเนาะตำามี่กระพาะเอาเปล่าปลาลงเลยนี่จ้ะ อเอามะเขือลงก่อนเอามะเขือลก่อนนะคะเพราะมะเขือมันถูกยากปลาลงที่หลังกันขัดมะเขือก่อนอขัดมะเขือ,อก่อน,น,น,นคนให่เขากันไม้ก,ก็แมเขาก็พริกแกงเขาก็พริกแกงเลย กระชายลงกระกระชายนี่เอาลงก้อนมะเขือก็ได้นะจ๊ะเนาะลงก้อนมะเขือก็ได้เอาล้มท้องกันก็ได้จ้ะตัดต่อกันเลยตัดต่อกันเอาเครื่องปรุงได้จ้ะเครื่องปรุงอันนี้มีโหงนังวแล้วการนี้เอ่อรสดีนะคะนี่ แล้วก็ลสดีแล้วก็น้ำมันหอยลงไป้าน้ำปลาเดี๋ยวใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็มเค็มดูก่อนนี่น้ำมันเอพริ้ขาว,วอันนี้น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ผัด่าได้ขึ้นน้ำตาลนะจ๊ะเนาะผัดกระดูกต้มใส่น้ำตาลด้วยมันถึงจะอร่อยไดผัดใส่กันไปเลย น้ำสะอาดหยอดลงจังอยนะ้าจ้าให้มันแห้งน้ำกินเขานแหละลงนิดนึงอ,อผัดไปผัดมาให้มะเขือสุกครับหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาปลาลงทีหลังนะคะจ้าต้องใช้เวลาหน่อยอนอยอจ้า ใส่เวลาน้อยนึงแล้วจ้ะเนาะผัดไปผัดมาจ้ะเนาะปล่อยเห็นปลเขือสุกไหมจ๊ะบลาเขือกระซึมนี่เหรอจะนี่พอสุกพอไอ้สุกพอดีนะจ้ะนะยังว่าท่านเด็สุกพอเอาได้เข่ากะเอาปลาลุงก้อนนะจ๊ะเอาปลาดุกใส่เลยปลาดุกทอดกรอบใส่เลยนี่คนใสกัน ปล่อยไว้นะจ๊ะเนะาะแกลสุกเติมจักหน่อยแล้วก็ให้เนื้อปลาล่ะซุยๆจักหน่อยนะจ๊ะเนาะประดุกประดุกสุกสุกสุกกว่านี้ไม่ให้แข็งให้ไม่ให้เนื้อประดุกแข็งนะคะจ้าจ้าแบบนี้ เวลาอีกนิดนึงจ้าให้มะเขือสุกจักน้อยก่อนนะจ้ะเนาะผัดกระดูกเขากบสุกแล้วนะจ้ะเนะาะเอาหมูละพาใส่นะจ้าพริกพริกที่หั่นไว้ลงไปเลยโอ้ยน่ากินนะจ้ะเนาะแสีบบเสีบแสยบแสบเป็นแต่เสียบ,บ,บ,บผัดกินได้จ้าเด้อผัดขายก็ได้จ้าขายดีขายดีทำแบบแม่นี่แหละ อ่าเจนนี่นะจ๊ะเนาะผัดประดุกข,ของเราก็สุกแล้วจ้านี่สุกแล้วค่ะขอบคุณมากเจ้าดึอขอบคุณหลายๆจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะสวัสดีจ้า